สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นจีนเช้าบ่ายค่ะ วันที่ 27 ธันวาคม 2567 นะคะทุกคนค่ะ วันศุกร์เนาะค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้นะคะทุกคนก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่าน ถ้าสมมุติว่า FC ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นเราไปรับชมวันที่ 26 ก่อนนะคะ ว่าเข้าหรือหลุดสำหรับวันที่ 26 นะคะจะให้เด่นรอบเช้า 9 และ 8 เด่นรอบบ่าย 0 และ 9 รอบเช้าหลุดนะคะ ทุกคนมา 5 2 6 1 6 พี่น้องหลุด เลขเด่นประจำวันก็หลุดนะคะ รอบบ่ายก็หลุด รอบบ่ายให้ 0 และ 9 มา 3 9 7 8 7 เด่นมา 9 เข้าคู่ 97 79 เจบริจับให้เนาะค่ะพี่น้องมาเขา8ของรอบเช้าเนาะค่ะ 8 7อยู่พี่น้องค่ะ เอา มือเขาร้ายมือลุดเบิดปิดจัดเป็นจังซี่ละพี่น้อง อันนี้ละค่ะเขาเรียกว่า หุ้นหวยเนาะพี่น้องเนาะการเสี่ยงโชคเนาะค่ะทุกคน ไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันนะคะทุกท่านสำหรับวันที่ 27 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าใจได้อยู่ที่ 9 และ 8 เรามาดูความน่าจะเป็น 93 92 96 91 95 98 8 ค่ะ 83 82 81 86 85 87 เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 3 และ 2 ค่ะ 3 นะคะ FC ขา 39 38 36 31 37 34 2 นะคะ 23 29 28 26 21 27ค่ะทุกคนค่ะประมาณนี้ค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ 98 32 93 92 98 8 ค่ะ 83 82 3 กับ 2 รอบบ่าย 39 38 23 29 28 นะคะ FC ขา นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเหลือรอบละ4คู่ เลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่6และ1เบิ้ลประจำวันคือ6 6และ1 1นะคะ เลข6และเลข1นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ทุกท่านมาดูค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่9และ8เด่นประจำวันอยู่ที่6และ1เป็น9691นะคะ9669 9119ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะ8ค่ะ8668 8118ค่ะทุกคน3กับ2รอบบ่ายและ6กับ1เป็น3631นะคะ มากูใดก็ให้ไปกราบน้ำพี่น้อง2ค่ะ26 21นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกท่าน สำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านคะมีเข้ามีหลุดทุกวันถ้าใครไม่ชอบสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีนวันที่27 ธันวาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณ ทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ